แต่ว่าเขาให้แล้วแต่กูไม่ต้องเอา เขาให้อยู่ตรงนู้นเคยให้กันตีเนื้อกลองนุ่งแกเป็นอัมพาต คนที่แต่งเพลงรักน้องต้องทำให้แกว่าไวก็ไม่ใจได้เห็นเลยแกนอนอยู่แต่ในรุ่นให้กูจักกังตึงที่กันดิดนี่ก็ปีเล็กปีเล็กให้ปีเล็กปักพวกปะเจ้าปักพวก ให้ข้างหนึ่งกันแกว่าแกรัก ให้มึงสักข้างได้มาแล้วข้างแต่ใจมันป่าไปนั่นแล้วก็ไว้ไม่แล้วให้ร้อยเกือกนะ เกือกเปลือ ปีเล็กให้จริงปีเล็กให้จริงแต่ใจไม่ใจกูไม่ตัวป้า ใจถ้ากลัวไอ้บอดเรงว่านี้ กูใจไปแล้วไม่ได้เห็นเลยหรือมัวแต่นี่เห็นอยู่มังไม้ก็ไม่เห็น ทีแรกตอนนี้ก็บอดชนิดอยู่แล้วโตก็จะนมก็ไปแล้ว นั่น มึงว่านายนั่งนี่ตะกุบเลยเห็นแล้วจริงไม่ใช่ใครทุกข้าวแก่บุลูกกูเราไปไตบุลูกกูไม่ทุกข้าวแก่กล้องมันชักกลัวคุยตามมัน กล้องไม่เคยเห็นเลยมาตั้งชีวิตพอเห็นวัวไอ้รอบดี บุนี่ว่าลูกแมวแม่ข้าไปกอดวัวแตงตายก่อนเรากู อัน ลำบากเลยไม่เห็นนี่ลำบากไตเฮ้
ปลาปลาปลา ปลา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 
ก้อยเรื่องไอ้ดิ๊กก็ไอ้ดิ๊กมาน้อยมารู้ มาตาดิ๊กมา มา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 ดูมาใจน้อย เพื่อนไอ้จริงนี่เป็น ซอยอันจริงมันโอบอ๋อเนื้ออยู่ มาน้อยดิ๊กปลาปลาปลงปลง แต่ได้ก็ปลาปลงปลง ให้ได้จริงปลาปลงปลงปลาหลกปูงอ๋อ ปลาปลาปลาปลงปลง รอยของเขาได้ได้มั่งปลาลูกพงปลายปลี ได้ได้ก็ปลายปลี ปลายปลีปลายปลายปลาปลัง ให้ได้จริงได้วีกับหมายก็ลังอ๋อ ไอ้ดิกคือนกอีไต นี่เปื่อนมึงไงเปื่อนกูแล้วนายดูมันก็โยบายไปเรื่องกันมึงว่าลูกเมียไม่ใจมีไอ้ดิกนี่ไม่ลูกไม่เมียอยู่บายจริง ไอ้ดิกใจไม่อาเมียพี่พลาน ที่กราหน้าเมียปลาปลา กูจ้าใกล้ตายเนี่ยดิก แต่ว่าดิกตึงใกล้ตายกับปากกันดีว่า ดีว่าเคยแต่ได้แล้วอันหัวยาวว่าใกล้กูอยู่อะไรแกเป็น อันนี้ ร้อยดิกเรากว่าป้า ไม่ลูกไม่เมียก็อยู่บายเหมือนจริงนะ ให้กูนี่ยังลูกยังเมียเดือดร้อนให้ลูกเราเวอร์เป้คน อันตัวยิ่งเพิ่งว่าไม่ใช่จะปอกที่ควรที่เจอคมแล้วควรที่เจอคมกูเจอคมตั้งโตให้ก็ไม่เอาก็โบข้าวไม่กิน ก็เอาคมแบบปับเอาคมแบบนั้นก็คมแบบปับ ไอ้ร้อยเหล่าคมแบบปับไอ้คมจะไม่ไอ้ร้อย ไอ้โดดจุก อะไรก็โดดจุก โดดจุก มันไม่ใจ ก็อยากไอ้ร้อยก็ว่าดอกบุก ดอกบุกปลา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  ปลาปลาปลาปลุก คนฟังก็ดีกระจุนกัน ลำบากแก่ตาย มีลูกมันแลกยากกันด้วยหนูคนเรา นั่น จริงแต่ละคนแต่ละคนเพราะฉะนั้นลำบากเด็กจะไม่นิ่มตันจะไม่จนเกินปนไปเลยจริง ตันจะไม่จนเกินปนนี่จะแปลกๆไม่ใจตาแต่ลูกเราลูกเปือนก็เหมือน ไอ้ดีใจมาแปลกๆไปวังนี้กูมาถึงจอดรถในวัดอีเจ้าวันมาถึงตาม
นี่นายหนังใช่ไหม
ตามปลือก็
นี่นายหนังใช่ไหม
ว่านั่งเดียวไม่ใจนั่งจีมี ฮัน ที่โยกาเดะเล่งจีมี ซอยมันไม่เข้ากัน